เอาให้ได้เงียบที่สุดดูเขาได้นะเห็นปะ
มึงจะแหกปากหาพ่อมึง
โครงสร้าง Present Simple นั้นเป็นแบบไหน รู้ยัง มันไม่ใช่เรื่องเยอะถ้าเธอตั้งใจฟังให้ดี เย่มีใครหลายคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ รู้ยัง มันไม่ยากเกินไปแต่ต้องใส่ใจเสมอ ถ้าจะท่องลอยลอยๆอย่างนั้นเลยไป ถ้าจะท่องบ่อยๆแต่เธอไม่ได้เข้าใจ ในตอนนี้เธอลองคิดตามได้ไหม เธออย่าเครียดไปเลยไม่ได้ยากมากนะ ไม่ต้องใช้ความจำถ้าเธอนั้นเข้าใจ เราลองมาดูกันอีกสักครั้ง เริ่มที่เราควรต้องใช้ เหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน I am student and you are a teacher in this high school ลองตั้งใจฟังต่อไป โครงสร้างประโยคจะเข้าใจ ประธานเป็นเอกพจน์ he she it เติม s หรือ es ลงไป ทันที ว่า she loves me รู้ยัง พยายามนึกดูว่าปฏิเสธมันต้องพูดยังไง พยายามเข้าใจจะได้เอาไปคุยกับเธอ เย่ subject what do that not verb หนึ่งแบบนี้รู้ยัง I don't want you go away from me forever ถ้าจะท่องลอยลอยๆอย่างนั้นเลยไป ถ้าจะท่องบ่อยๆแต่เธอไม่ได้เข้าใจ ในตอนนี้เธอลองคิดตามได้ไหม เธออย่าเครียดไปเลยไม่ได้ยากมากนัก ไม่ต้องใช้ความจำถ้าเธอนั้นเข้าใจ เราลองมาดูกันอีกสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ เหตุการณ์ นั่งอยู่ยังไง ตัวแรกเดินเดดัสเราสเจ็บบอกวันหนึ่งวันยังบองไว้เอา verb เยอะเป็น you see อย่างเช่น often usually กับ always sometimes never eventually never rarely ever hurry ทั้งหมดก็มีเท่านี้รู้ยัง